ผัดเคียงซะก่อนนะครับพี่น้อง
โอ้ย
ผัดเคียงซะก่อนครับผม
อันบ่ไปทางไหนจักชาติ
เอาผัดเคียงก่อนบ่จังสิเอาปลาไหลจังสิเอาเนื้อปลาไหลลงหรือจังได
บ่จักฮ้อนจักหนาว
นั่นแหละเอาน้ำต้มมันนี่แล้วลง
ความหัวเลยครับผม
ฮะ
ใส่ซ้ำเลยครับผมมาอยู่มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลครับผมพี่น้อง
ว่าสิได้พระข้าวพระลาบบ่ได้
สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบครับผมบ่าวอีสานที่ราบสูงครับผมผม
คือหยังล่ะ
เมื่อนี้กัน หลังจากที่ไปหาอยู่หากินมาแล้วก็
อันที่เรากินเมื่อไรก็คารถ
ได้แนวกิน ได้แนวกินมาครับผม
ฟัง
ปลาไหล
ก็จะไปสักคน
นี่ครับผมพี่น้อง
อย่าผู้อื่นบ่ได้ยินเด้
ต้มปลาไหลครับผมต้มปลาไหลสูตรเด็ดครับผมพี่น้อง
เราไปเอาน้ำบักเขียวกับบักท่ากับบักมี่
ปิ้งหนู พี่น้องเฮาที่ นี่แหละ
นะ
เราไปเอาน้ำบักเขียวกับบักท่ากับบักมี่
คนที่
ที่
ครับผมพี่น้อง กุกคือเก่ากุกพงคือเก่าครับผม
ซุ่มหนึ่งนี่ไปลงนี่ดอน
สวัสดีพี่น้องกุกพง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขามนี่
เออเฮ็ดหนังนี่เฮาเฮ็ดหนังเมนูมื้อนี้
บาดนี้ซุ่มหนึ่งไปลงทางเฮียนบักเขียว
ตำเชียงตำเชียง
ตำเคียงออมปลาไหลบ่
บ่สัวสัว
สัวปลาไหลติ
โอ้
เออ
ใส่ปลาไหลเฮาเนาะ
อุ่นอยู่ในหม้อแล้ว
โอ้ยนี่ครับผม มาบ่ทันครับผมพี่น้องอยู่ในหม้อพี่ครับผมกำลังฟดลงลวงอยู่เพิ่น สัวปลาไหลว่าซั่นอันนี้หนูเอาปิ้งบ่นี่
หมูทองขาว
อืมกับปากโธ่ น้ำมันครับพี่น้อง ครับผม หลังจากคลิปก่อนนี่ไป หาปูหาปลาหาหางหนูกันกัน โอ้ยพอได้กินนี่แหละครับผมพี่น้อง
กูว่าสิได้กินอ้อมหนูฟาดก้อยบักหอยโอ้
ผู้ใดผู้ผู้บ่ได้ เออ
ย เผ็ดกับเผ็ดบาดนี้
เออ
แต่ว่าหังแซ่บแซ่บมันเผ็ด
เดี๋ยวคอยว่าอัน
ปลาเถาจม
น้องคนอ้อมน้องคนอ้อมก็จะว่าอันว่าบอกว่าเต็มคุยอยู่หุ่นก็ว่าว่าก็แล้วแต่แล้วว่า
เออ เออ
อยากกินบักไม้เนี่ย
ว่า ไปหา
แต่ว่าก้อยบักหอยแซ่บเมื่อคืนนี่แต่ว่ามันเผ็ด
ปลาหาหางหนูมือเคลื่อนมือคลิปก้อนนี่ว่า บ่ได้กินอ้อมหนูว่าซั่น
จนออกดังบ่ เพชรจนออกดัง
ไปกินก้อยบักหอยว่าซั่น
ฮะ
เพชรจนออกดัง
โอ้ยเพราะว่าจะออกดัง
หูหนวก
ขนาดกูว่ากูกินวินวิน
ไปอยู่ไกลอยู่ไกล
หูหนวก
กู
ออกมา
กินลวง
ย่อมเนาะ
อยู่มากินน้ำกันนะครับผม
บักตีบ้าน
นี่ก็
มากินต้มปลาไหลครับมากินต้มปลาไหล
นี่ก็ใบสมปอยเนาะ
บักตีว่าหูหนวกก็ ได้ยินเสียงเพลงอยู่บอกว่าแต่มันว่า
สมปอยครับยอดสมปอยครับผม
โอ้
เออต้มปลาไหลครับ
ยกูจน
กวนหนูว่าซั่น
จอดรถอันกูว่า
นี่ครับผมพี่น้อง
จุไปนั่งนั่งหน้ากูจิขี่นั่งหลังมัน
เดี๋ยวจักหน่อยครับผมพี่น้องเดี๋ยวสีเฮ็ดสู้กิน
เขาก็ยังบ่ไปเปลี่ยนกูอยู่
กุกพวกเราเฮ็ดครับผม โดยหัวหน้าคือเก่าครับหัวหน้าเพิ่นที่ช่วยพาไปหาอยู่หากินเดี๋ยว
โอ้ยยานบ่ได้ยินมันจะมาเปิดแห้ง
ไฟหน้าเดี๋ยวสิพาไปหม่องเด็ดๆว่าซั่นเพิ่นว่าอืมเขาหน้าปลาแล้วครับช่วงนี้ว่าซั่น ผมก็ จะได้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ทีมงานอีสานที่ราบสูงเด้อครับผม ปลาจวนเพิ่นหนาวแห้งซั่นเพิ่นว่า ผม
ยุ่มเบ็ดนี่เขาเขาสิเด็ด อันนี้บอกมัน
เออกำลังเลยที่บ่ของงาน
นัว
บ่มา
กำลังกด น้ำกำลังกดครับผม
อุ้ยเจ้าอย่ามาบอกไร พอแล้ว
เดี๋ยวลงไปหั่นบ่บานนี่
อืม
โอ้ยครับวิธีการเอาปลาตัว อันนี้มันเป็นสูตรใจน้อยนี่
ขี้เมา
เอาแปรมารุดไปซ้ำมาสันมันว่า
โอ้อันนี้ก็ ต้มปลาไหลขี้เมาครับพี่น้อง ต้มปลาไหลสุดขี้เมาซั่นก็เขาเอามาผัด เอาเคียงมาผัดอืมสักก้อนครับผม
น้องหานใจเย็นน้องหานสักคนหาผมนี่
หา
อืม
โอ้
นี่ครับผมมันจะเป็นหน้าตาเป็นจังซี่ครับผม
จะว่า
ใส่ผักอีกอยู่บ่นี่
จะพาไปนอนเฮียนเด้อ
บ่ พอแล้ว
โอ้
กินได้
นอนอยู่
ต้มปลาไหลไม่เปียก่อนเนาะ
อืมต้มปลาไหลเปีย
นี่ครับผมพี่น้อง
มาผัดเครื่องลง
พาไปนอนเฮียน
นี่ครับผมหน้าตา
เกียงบ่นี่
หน้าหน้าตาน่ากินครับผมพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วเด้
อืมเรียบร้อยแล้ว
ยังสวยไทย
กันเลยกันมาอยู่มากินด้วยกันเด้อครับพี่น้องกันผู้ใดอยู่ไกลอยู่ใกล้ก็ได้ครับผมนี่นะ
อันนี้เพิ่นก็สิพาไปหาลูกชายมันคือกันตัว
นี่ครับผม กับทีมงานที่ราบสูงครับผมพี่น้อง นี่กำลังสิปิ้งหนูอีกครับผมปิ้งหนูก็คือกันครับผม
บ่นอนกับบ่นอน
เอ้ยครับ อาหารมื้อนี้มีแต่อาหารแบบว่า
มันนั่นเฮาสกปรก
สุดยอดครับผมหากิน
เห็นบ่เพิ่นว่าเพิ่นว่าบ่ให้ไปหลายเนาะไปสองสามคน
บ่ง่ายกับบ่ยากครับผมพี่น้อง ปิ้งหนูก็มีครับผม ครับผม
อยากได้ มันเป็นจังไดป้าหมอตาล
โอ้กับปากกานั่นล่ะ
หืม หืมป้าหมอ
โอ้ยความหัวเลยครับผม
ฮะ
ใส่ซ้ำเลยครับผมพี่น้อง
เออต้มปลาไหลลงได้อยู่
นี่บ่
แต่ว่าขัดขามาแล้วมึงอย่าไป
บ้า
อันนี้
ลงเด้
บ่หัวเลย
ถือจับเลย
บ่หัว
ไปโรงหานเขาแต่ว่า
มา อืม
ไปจะคน
นึ่งแม่นหมดนอนบ่บ่ได้ไปเลย
ปลา
นี่ครับผมพี่น้อง ปาดพวกครับผมจะเสียบครับผม มาอยู่มากินน้ำกันเด้อครับพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลครับผมพี่น้อง
ว่าสิได้พระเจ้าพระลาบบ่ได้
นี่กุ๊กหัวหน้าเฮา
ศูนย์พันหรือบอลหมูอยู่น้องหัน
เออ
ฮะ
ทีมงานที่หลับ
เออ
ศูนย์พันหรือบอลหมูน้องหัน
เปียครับ
กับทีมงานที่หลับสูงครับผม กินปลาไหลครับ
นี่แม่สู้งานจริงๆนี่แม่ไปแม่
หนูก็บ่ได้
ครับผม
เปียขนาด
อืม เห็นปะ
มันก็อยู่ศูนย์พันเลยว่าเขา
บุได้บ่กินนี่
ซ้ำศูนย์ก็
แล้วต้องไปก็ต้องหารต้องหารตีได้ก็ได้
ผู้ใดอยู่ใกล้ไกลมากินกันนะครับผมเนาะ
มัน ใครบ่ท่านเคยกินจะเฝ้าตาย
นะครับผม ครับ เอาสิไหม
ผู้ใดกินใครจะเฝ้าตาย
อืมแม่นบ่
ขึ้นมาขึ้นมา
เอาซิมซิมซิม
ผู้ใดกินสิอายุยืน
นี่ครับผม เมนูเด็ดๆครับผมนี่น้อง ไอ้ก็อื่นมาอย่างนั้น
ต้มขี้เมา
ต้มกี่เมาปลาไหล
บ้านนี่มันคือเหงา
ครับผมต้มกี่เมาปลาไหลครับผมหน้าตา
อืม ขึ้นมาไอ้ไปกอดเอาอยู่
ฮะ หมู่บ้านมันคือเหงาเลย
นี่ครับผมต้มขี้เมาปลาไหล
เว้าหยังมีแต่สิให้อย่างเดียว
เบื้องหน้าตาแล้วครับผมพี่น้อง โอ้ย
บ่เบี้ยวปานใด
อืมเอาน้ำส้มลงไปในนิดหน่อย
น้ำปลาน้ำปลา
อืมปลาบ่
อืม
หมดฤทธิ์มันละบ่
อืม ดูดู
เขาก็มีงานอย่างเขาก็แจวเต็น
แขกเขางานบุญ ย่ายหน้อมเมียตูหำ
อืม
ฟงกับเปีย
ครับผม ผม
ผมก็เจ้า
อืม
เอาหน่อย
อืมแซ่บบ่
ตกสารไปทางไหน
โอ้ยเยี่ยมเลยพี่น้อง
สุดยอดเลย
มาอยู่มากินกันแล้วครับผมพี่น้องเออ
ตกขาเซียวเจ้าหุ่นตัว
นี่เอาย่ามใดมันยังสิมาตกน้ำมีไหวครับน้ำมัน
ผมพี่น้อง วันนี้ก็ เอ็ดเมนูปลาไหล
เขาบ่โจก
ต้มปลาไหลขี้เมาครับผมพี่น้องเคยกินปะนี่ครับผม
ตาดินบ่พัน
ตาดินบ่พัน
อืม
ดินเขาบอกว่า
อืมปลาไหลขี้เมาครับผม
มันหน้าบักท้อง ว่าลงกดลงได้ขี่เมาเดี๋ยวนี้
นี่ครับผม นี่ครับผม
บ่พ่อมองทิมดิ
มันจะเฮ็ดจังได
เอ๊ะฮ้อนเด้พี่น้องเอ้ยฮ้อนครับผมพี่น้อง
มามามาไปทางไต่ไปนั่นมา
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับ อัดปลา
ตาดินมันบ่ได้
นี่แม่จกลงไปนี่แม่จังไดมันสิบ่ได้
ต้มปลาไหลขี้เมาครับพี่น้องมื้อนี้ นี่ครับผม
บ่ได้กินเขาวน้ำดอก
ครับบ่าวอีสานที่ราบสูงครับทีมงานที่ราบสูงครับผมพี่น้อง
มันอยู่น้ำบักไหว
แล้วกินมันสิเครียด
ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลก็มากินน้ำกันเด้อครับผมพี่น้อง
กูรู้ที่ได้กินนี่เนี่ย
ก็ขอขอบคุณที่พี่น้องที่ ติดตามอยู่แล้วก็กำลังเบิ่งอยู่นะครับผม <coughs> อะไร อืมที่เป็นกำลังแรงใจให้ ซุ่มทีมงานบ่าวอีสานที่ราบสูงนะครับผมพี่น้อง จ้า มื้อนี้ก็ไม่ กิน ต้มปลาไหลขี้เมาน้ำกันนะครับผมพี่น้อง
เมาดอก
เออ
กินแต่ขี้เมา
เออพี่น้อง
พวกไม่ใช่
นี่ก็ปลาเถาครับผม
เขาเฮ็ดสายหน่อยคือเฮ็ดได้
หูก็บ่ค่อยดีปานใดดอก นี่ครับผม
เขาเฮ็ดสายหน่อยซุ่มนั่นคือเฮ็ดได้
นี่ก็ ครับผม
หาโครงการบ่
ข้างในก็มาอยู่มากินน้ำกันแล้วครับผมพี่น้อง
บ่พงไม่ใช่
อัน
ในคลิปนี้ก็ขอฝากขอฟังไว้
มันบ่กินซะบ่
น้ำไผ่มันยังอีกหน่อยหนึงตัว
นะครับผมทุกคลิปทุกคลิป
ยันมันเอื่นไปหยัง
ก็เป็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เนาะครับผมก็แสดงความคิดเห็นกันเขามาได้
บาดนี้ก็ ของบ่เด้ สาโครงการเดียวกันกับขี่องเจตูนี่
บ่ได้ว่ากันเนาะครับผมพ น้อง
ปีเดียว
แสดงความคิดเห็นกันเขามาได้ครับผมในช่องบ่าวอีสานที่ราบสูงครับผมก็สิเอาไปปรับปรุงครับผมเป็นช่องใหม่ๆครับผม
เอามาหยัง
ย่ำบ่
เออ
บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใด
เอาเจ้า
เบิ่ง
แต่ว่า
เจ้าเอารถ
ยอมมาอยู่ดิ
เจ้าเอารถ
มันก็
เบิ่งความจุของมัน
ขอให้เข้าใจนะครับผมว่ามัน
พัน พันสองร้อยลูกบาศก์
เวียกหลายครับผมนี่นะพี่น้อง
เอาตุปนี่ไปใส่วะ
พันนั่น
<laughs> ถามหาตุบนี่ตุบนี่เป็นบ้านเก่าแล้ว
มามาน้ำมูไปใส่เบ็ดนอนอยู่พุ่น
ครับผม ในคลิปนี้ก็
เมาเราแต่เมื่อคืน
ผมมาอีสานที่ราบสูงกับทีมงานก็ขอ
คงจะ
จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ผมมาอีสานที่ราบสูงกับทีมงานก็สิขอลา
เก็บมากคนยามกับพิจิตรสองคน
พี่น้องเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
มีแต่หน่วยห้าม